แจ้งดุน เอาของอันถึง
นี่บางหัน ไปบางหัน
ตอนนี้สามแล้วดิ
วันไม่เย็นนวลมันบ่แม่น
นี่สามแล้วท้อง
เออเออเออไม่แต่แสง
ท้องใส่ก็จะโอน
สวัสดีครับพี่น้อง
หมุนพน
อ่ะ ตาหน่อยล้วนหมูไว้ครับผม
บ่ยายสายมันบ่แม่นยายสายเรามาใจจัง
สับเรียบร้อยเครื่องในใส่ หนัง สิลาบ สิเฮ็ดกับเขา
ว่าเราหมูเพิ่นก็สิช่วยไผก็สิช่วยอันหลานน้องชายเราตัวช่วยกินเถอะ
ล้วนไว้ก่อน ล้วนไว้ให้สุก ลาบหมูครับผมมื้อนี้ ลาบสุกๆใส่หนังหลายๆนี่
เล่าลามใส่แต่เล่าคือเอานอนน้ำเขาเนี่ย
ล้วนไว้
นอนใส่
เรานอนนี่ล่ะ
เดี๋ยวจังสิลาบครับผม
หมู่บ้านเราขึ้นมานี่เราเขาขึ้นมา
ล้วนไว้ก่อน ใส่หนังเยอะๆนี่แซ่บพี่น้อง
เรานอนนี่ล่ะ
ลาบหมู
นอนหลุมเล่านี่ล่ะน้องเราก็นอนหลุมเล่าซุมื้อ
เดี๋ยวให้แพ่ว่าลาบไปหน่อยล้วนไปให้ก่อน หอมๆเลย ลาบหมูลาบหมู เฮ็ดกับข้าวให้ช่างครับผม นะ เดี๋ยวจึงไปเมืองพักไว้ก่อนให้มันเย็น สุกเรียบร้อยแล้ว อ่ะ
บ่ให้บ่บ่เคยเนาะ
พักไว้ให้มันเย็นก่อนแม่นวะ
จ้ะ
ถ้าสั่นข้าวคั่วมันสิอันนั้นพี่น้อง ลาบหมูลาบหมู
ติ้งในติ้งใน
เตรียมกับข้าวไว้ครับผม ใส่น้ำลงไปแน่จักหน่อยพอได้จำพอ พอ ฝาปิดไปก่อนพักไว้มันเย็นก่อน
เก็บไปอันนี้จะนี่
แค่ว่ากะ สับมะละกอไว้แล้ว นี่ตัวหน่อยซอย หอมผักชีไว้ให้แล้ว นะเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวจังสิลาบให้เพิ่นครับผม
นุ่มไปได้ทางที่ก็เอาให้ให้ให้นะ
อืมบักหอย ต้มหอยกินกับตำหุ่งพร้อมมัน แช่น้ำไว้ให้มันคายคายออก คายขี้ดินออกพี่น้อง บักหอย หอยขม ลูกโตๆเลย เดี๋ยวไปต้มครับผม ต้มกินกับตำหุ่ง นี่นะ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวล้างแป๊บนึง อันนี้เฮ็ดกับข้าวให้ช่างมาเถอะ เฮ็ดอีหยัง
หมูให้เน่ๆจ้ะ
ทอดหมูให้ลูกก่อนพี่น้อง กับข้าวช่างเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตะไหนต้มบักหอย
ต้มตะหน่อยให้ตะหน่อยต้มหอยคักตะไคร้ใช่ไหมแล้วก็
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจังให้ แค่ว่าหรือปะนวล
ปะนวล
เออลาบหมูให้เพิ่นครับผมเพราะว่าตะหน่อยเตรียมของไว้ให้หมดแล้วอืม ทอดหมูแดดเดียวนี่
ทอดหมูแดดเดียวให้เน่ๆ
ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้อง หมูแดดเดียวไปป้อนเขาเด็กหน่อยอืม
สั่งได้จ้า
ไปป้อนเขาเด็กหน่อยไปกินกับเขาผู้ใหญ่นี่แหละ อืมผู้ใดสนใจก็สั่งได้เดี๋ยวตาหน่อยต้มหอยเดี๋ยวตาหน่อยทายมึงครับผม เจ้าสิจงไปออมอยู่บ่เฮ้ยมันหลายเลย
ปรุง
เครื่องนึงนะ
จ้ะ
อืมโอเค พอกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวแค่ว่าป้อนเขาลูกก่อน ฝานบักฮุงบักฮุงไปเรียบร้อยเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้ช่างเรียบร้อยครับผมมื้อนี้ช่างเพิ่นมาติดเอ่อประตูห้องครัว หลายๆคนอยากเห็นเนาะแพ่ว่า
วงกบ
เออติดวงกบ เออเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวตาหน่อยไปถ่ายให้มึงเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจอมองหันแล้วเนาะ อืม กะ เดี๋ยวตาหน่อยจังสิถ่ายให้มึง
นี่พี่น้องเบิ่ง
อืม
ยัง
อู้เหลียงงาม นี่
หมดได้ไม่มันหา
ทอดป้อนเขานี่นี่ได้ครับเนี่ย
เห็นเลย
เนี่ยหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวไส้กรอก
เป็นหยังไง
ปลาส้มอืมแค่ว่าทอด โอเค เดี๋ยวถามมึงตอนเฮ็ดกับเขาวแล้วกัน อืมเพราะว่าตอนไหนเตรียมของเตรียมหยังไว้แล้ว ช่างก็เจ้าก็เฮ็ดบ้านอยู่ นะเดี๋ยวต้มหอยให้มึงจะข้าวครับผมหอยมีจะหน่วยใหญ่ สับหน่อไม้มาพี่น้องปนวนเราใส่เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ สามสี่หน่อ หน่อไม้อยู่หน้านี่แหละ
กอเดียว
ฮะ
กอเดียว
กอเดียว อืมเฮ็ดใบเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ว่านพยเวทก็ สับไม่แกง
โอ้ย แกงดูหลายแล้วแกง
ได้เห็นมาแม่สมแล้ว
ดูแล้วเลยเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผม อยู่ก่อนี่ กินทั้งปีพี่น้องขอให้เอาเฟี้ยงแล้วก็หดน้ำไว้อืม ปนวนรถสับพูดนะก็ยังมีอีกอยู่ พูดนะ ก็ยังมีอีกยังแตกขึ้นมาอีกอยู่นี่ปนวนสับใหม่ๆนี่ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เอาไว้ แกงไก่ไว้ผัด ไว้ทอด ก็แล้วแต่เนาะ นี่นี่แม่เอานอนแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว ป้อนข้าวเรียบร้อย ช่างเพิ่นก็ กออิฐกอหยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นก็สิลงมาพักเที่ยง เดี๋ยว ตอนแลงๆจะหน่อยจังสิอัปเดตว่ามื้อนี้เพิ่น เฮ็ดหยังไปแน่เนาะ มาพี่น้อง ลาบแซ่บๆ โดยแพรวา คนโกะ ใส่พริก ใส่ข้าวคั่วครับผม โอ้ยหมดนี่ หลายครับใบมะกรูด มะนาว ลาบหมู ใส่หนังหลายๆพี่น้องแซ่บ บักหอยตะหน่อยต้มเรียบร้อยพี่นะ พวกน่ะ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด นี่ อือหือ นะ หอมบักพริกข้าวคั่ว เติมผงนัวลงไป หนุ่มเกียร์ใส่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าน้ำปลาเขาบ่มี
ครับ
<laughs> น้ำปลาน้ำปลาหมด
บ่แม่นบ่มีมันเบิด งานมันยั่ง
ต้องพักหมูไว้มันเย็นก่อนข้าวคั่วมันยังบ่แตกมันจังบ่ผุ
คนใส่ไปก่อน อ่า
ใส่ปลาร้าก็พอ
เออบ่เคยเอาอันนี้ใส่จักเทื่อ บ่เคยเอาอันน้ำปลาใส่
ซีมึงซีมึง เป็นไง ขาดเปรี้ยว มาเด้อมากินลาบหมูกับซางพี่น้อง บักน้ำโอ้ยบักนาวบ่มีน้ำ
โอ้ย
มีหยัง ฮะ
น้ำปลา
ใส่เกลือเอา เร็วๆไปใส่เบาหวานแล้วสิขึ้น
ประมาณว่าสิบศูนย์เนี่ย
ตำมันหน่อไม้บ่บัด
อืม
อืมเคยกินบ่
นี่ คนลาบเรียบร้อย ไปสร้างกินกับเขาเพิ่นโลกมาพอดีพี่น้อง
กับท่านได้เอามา
ฮะ
ตำหน่อไม้ดิ
อืม
แซ่บอยู่เด้อเหรอ
ว้าว
ตำหน่อไม้ ตำส้มหน่อไม้
ว่านะเอเล่เลย
ชิมอีกก่อน
ซิมอีก
เอาแล้วไปก้นดินออกแล้วของบ้าน
ฮะ
พอดีอิ่ม
กินเขาเร็วไปก้นดินออกดิ
อืม
เอาใส่หยังหลายแค่หัน
เอา
เป็นไงพอดีแล้ว โอเคพี่น้อง ลาบหมูเรียบร้อยแล้ว
อยากแต่มันบ่พอเพีย
ตักตักเลยเฮ้ย
จ้ะ
ตักเลยตักเลย
พักลูกพัก
อยากแต่มันบ่พอหลาย
ปนวนตับหมู
ผลสุดท้ายมันละเหลียติ
ตำมะละกอแซ่บๆพูดนะ
เสียบไฟน้ำให้แน่เอา
ลาบหมู เตรียมกับข้าวไว้เพิ่นครับผม
ตาหลายที่
ปิดแล้วป่ะ
เสียบแล้ว
เสียบแล้วติดไป เว้าได้ไผก็บ่กล้าเว้านำเด้ข่อยก็บ่กล้า
หน่อไม้เอาไว้ทำหน่อไม้ดอง
ไม่เว้านำเพราะสองความนะ
ปล่อยน้ำเล่าให้แล้วเลย
ข่อยก็ย่านหัวหดคือกันเด้
เรายังว่าเนาะ
อืม ย่านหัวหดคือกันเด้
พักหมักหอยน้ำเนี่ยเท่า
โพน้ำบ่
ยั่ว อือ
ข้อยก็อยากโพอยู่คือสิเย็น
สิไปอาบอยู่เรียกเรียกแล้วพุ่นละ
พอแล้วปะนวล
พอแล้วอันนั้น มันเหลือก็จะเอาของในตู้ใส่ถังไว้ ตำหลายๆกับ
เดี๋ยวตำให้เล็กหน่อยกิน
อืม นี่แจกมันได้จักจานหนึ่ง
อืม ได้จานหนึ่งเพราะว่า เป็นแก้วเพิ่นน่ะนะ
อืมเป็นแก้ว สร้างก็ขาดไปอีกผู้หนึงมื้อนี้
แต่ว่าตรงนี้ตำ
เจ็บตา
ซุมื้อ
ไปผู้หนึง
ไปไป
ตาบวม
อืมว่างอ่ะ
มีไก่
อืม
กี่เล็กเขาตาก็ได้พวก
นี่เล็กเขาตามันไปเอาออกว่ามันขัด
สิมึง ร่วมด้วยด้วยกัน
จักหน่อยก็
อือ
ถอดให้แน่ แค่ว่าถอดน้ำเนี่ย
นี่ บักหอย บักหอยตำหุง ฮะกินข้าวพักอยู่ใส่ละ
อิ่มมาละ
เอาไม่อันอยู่ในกระเป๋ายังแค่ไปลงไปลูกไม่กิน
แซ่บๆ
มาจับกบกินเลยดิ
ได้แล้วพี่น้อง
เอาเลยเอาเลยกันเลย
ตำหุงสร้าง
ไปยัยไส้
อ่ะเดี๋ยวเหลือพัก
จับกบกินเลยดิเนี่ย
แค่ว่ากำลังเอาพักให้เพิ่นอยู่
เอาไปต้มใหญ่ไว้ดิ
อืม
อ่ะ กินเลยครับผม
เนี่ยอย่าทายหลาย
กันเลย
<laughs> นี่พัก
นี่ปีญาติแต่ผู้สาวเห็นได้อยู่
พักไปเพิ่นเดี๋ยวตะหน่อยพาไปเมือง
อายุ
อยากเพิ่มอีกนี่
พาไปเมืองครับผม รถ ดิน มื้อนี้เพิ่น ตั้งวงกบไว้ แล้วก็ แอมห้องนอน เพราะว่าสิ เทซี่แพ็คก่อน เทปูนก่อนนะเทปูนก่อนจังสิมากันห้องนอน ประตูครัว นี่แล้วประตูครัว กสิกอ ตึบเลย พอออกเปิดออกไปครัวครับผม ครัวกสิพักลงอีกจัก เก้าลงได้นี่ล่ะพี่น้อง ส่วนตัวครัว ครัวห้องน้ำอยู่ข้างนอก อันนี้ห้องนอน สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องรับแขก ประมาณนี้ มื้อนี้ เสียวดินออกอีก ดินที่ตะหน่อยมาน้ำไปก็สิประมาณนี้ นี่ มืออื่น มืออื่นหรือมือฮื้อ จังสิสั่งซี่แพ็คมา มาเท นะ ส่วนกะเลี้ยฟ้า กันห้องเอียงเรียบร้อยก็จังสิติดฝ้าติดหยัง ฝ้าเอาไว้ที่หลังพูนละพี่น้อง ด้าน เฮ็ดของครัว ก่อนเฮ็ดของครัวแล้วจังสิมา เฮ็ดเอ่อมุกหนา เทิบหนา อ่ะโอเคครับผม หากับข้าวกับน้ำให้สร้างกินก่อนเนาะจังใดเดี๋ยวตะหน่อยรีวิวเอ่อ อัปเดตให้เมืองอีกเที่ยครับผมไปก่อนสวัสดีครับ